สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้มีเกมมือถือมาแนะนำนะครับเป็นเกมโปเกมอนเซิร์ฟไทยนะครับชื่อเกมว่าโปเกมอน Thaimon สองพันยี่สิบห้า ครับนี่ถ้าใครเล่นอยู่นะครับเม้นบอกหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟมีเซิร์ฟถึงห้าเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคนนะและแต่ละเซิร์ฟนะครับก็จะมีการจัดอันดับด้วยนะครับว่าใครที่หนึ่งที่สองนะครับตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะครับถ้าใครอยาก add เพื่อนก็ add มาได้เลยนะครับทุกคนนะนี่เลยกดเข้าเกมตรงนี้นะแล้วก็สมัครเกมง่ายด้วยนะครับเล่นได้บน Android นะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับกำลังอัปเดตมือถืออยู่นะครับที่เป็น iPhone เนาะ iOS นะครับจะเล่นได้ด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็ถ้า add เพื่อนนะครับกดที่เพื่อนตรงนี้นี่ไงมีคน add มาสองคนนะครับนี่กดรับเลยครับอุ้ยเวลเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามเลยเหรอเนี่ยโอ้โหโหดจัดเลยว่ะอืม ก็คือถ้าจะ add เพื่อนนะครับก็ add มาได้เลยนะครับทุกคนนะนี่เลยกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ครับแล้วก็พิมพ์ชื่อผมได้เลยนะครับ JOETHz เลยนะครับนี่ตามชื่อเลยนะครับทุกคนนะก็ add มาได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวกดรับทุกคนเลย แล้วก็พอเราเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับอย่าลืมกดไปที่จดหมายนะครับเมื่อกี้ผมกดไปแล้วว่ะทุกคนผมลองดูนะครับโอ้โหบอกเลยว่า <laughs> ของขึ้นมาเต็มหน้าจอเลยนะครับนี่ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่สองล้านกว่าเม็ดนะครับทุกคนนะแล้วก็ตังอยู่เท่าไหร่เนี่ยทุกคนสองร้อยกว่าล้าน <laughs> เอาไปทำอะไรดีวะทุกคนนะอืม ก็ มาเล่นอะไรกันดีครับทุกคนในเซิร์ฟนี้ก็คือผมอยากได้นี่ว่ะทุกคนนี่นี่ผมอยากได้เครื่องประดับตรงนี้นะก็คือเครื่องประดับของผมเนี่ย มัน ยังไม่ครบเนาะอืมก็คือผมจะต้องกด อ่าเปิดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกคนนะแต่มันก็อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยเนาะอืมนี่ไงก็คือเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมไปกดแล้วกันนะก็คือโปเกมอนของผมน่ะมันเหลือการอัปเกรดเครื่องประดับนะครับก็คือต้องการในตัวนี้เนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับนี่ก็อาจจะต้องสุ่มไปนานเอาเรื่องเหมือนกันเนาะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับนี่ อ่าในเซิร์ฟนี้ครับถ้าใคร ลงชื่อตรงนี้ครับทุกคนนะลงชื่อทุกวันนะครับครบสามสิบวันนะครับเขาแจกโปเกมอนกาเดเวียด้วยนะครับทุกคนนะนี่เลยกาเดเวียตัวนี้เลยนะครับเป็นคลาส S บวกด้วยนะครับเป็นตัวพิเศษด้วยนะทุกคนนะถ้าใครนึกไม่ออกนะครับผมเอาชื่อเฮ้ยผมเอารูปขึ้นนะครับนี่เลยกาเดเวียตัวนี้แหละครับทุกคนนะเป็นโปเกมอนดังเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ครบสามสิบวันได้ตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับตัวม่วงๆเนี่ยนี่ก็ล็อกอินเข้าไปนะตอนนี้ผม ล็อกอินไปเก้าวันแล้วครับทุกคนนะยังเหลืออีกอืมน่าจะเหลืออีกครึ่งเดือน <laughs> กว่าๆนะครับทุกคนนะก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับแต่ละวันก็จะมีของแจกตามนี้เลยนะครับโคตรเยอะนะอืม นี่ครับทุกคนมีเครื่องรางเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับเยอะจัดเลยนะครับบอกเลยเนาะแล้วก็มีอะไรบ้างล่ะทุกคนนี่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยนะครับก็จะมีการ รับของรางวัลตามนี้เลยครับทุกคนนะอืมแล้วก็เดี๋ยวไปดูด่านกันบ้างผมเล่นไปถึงด่านไหนแล้วเนี่ยอ่ะ ก็คือตัวเกมน่ะมันจะมีสามด่านนะก็จะมี Port มียากมี Nightmare นะครับ Nightmare จะเปิดขึ้นมาประมาณสักเวลห้าสิบหกสิบมั้งนะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็คือตอนนี้ผมเล่นมาถึงด่านสิบเจ็ดแล้วนะครับแต่มันก็อาจจะเร็วเกินไปนะอืมก็คือ กดแป๊บเดียวมันก็ชนะแล้วนะทุกคนนะเพราะว่าโปเกมอนผมโหดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ไงจบแล้ว <laughs> damage โคตรเยอะนะครับทุกคนนะนี่เลยเล็กคอซงคอซ่าเจเลจิกัสอะไรต่างๆมีเยอะจัดเลยนะครับทุกคนนะอืมก็มันเร็วไปใช่ไหมทุกคนนะอ่ะเดี๋ยว ผมขออนุญาตไปช้าๆแล้วกันเนาะอืมมันจะทันไหมทุกคน นี่นี่ก็ต้องกด ข้ามท่าไม้ตายแล้วก็กดหนึ่งเอานะนี่กดหนึ่ง นี่มาดูกันว่า ตัวไหนจะใช้ท่าไม้ตายเนี่ย <laughs> เกม turn-based นะเราเล่นเองก็ได้นะครับกดไม่ auto ตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่ turn-based นะครับมันก็จะค่อยๆออกมาตีเรานะครับแต่ว่าการเล่นเกม turn-based นะมันก็จะมีเทคนิคอยู่นะถ้าสมมติว่าตัวละครเรามันไม่สู้คนอื่นนะทุกคนนะเราก็สามารถที่จะทำให้โปเกมอนของเราสู้ได้นะก็คือเราค่อยๆตีไปทีละตัวนะทุกคนนะมันจะมีเทคนิคอยู่นะก็คือให้มันตายไปทีละตัวนะเราถึงจะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะเหมือนลุมไปทีละตัวนะครับตัวนั้นก็จะตายตายไปเนาะเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ตัวโปเกมอนของเราตีไปทีละตัวน่ะ ก็คือมันจะตีแบบสุ่มๆไปนะครับประมาณนั้นนะก็จะมีอยู่สองเทคนิคเนาะในการเกมในการเล่นเกม turn-based เนาะทุกคนนะอืม นี่ แล้วก็ว่างๆนะครับผมก็จะมากด กวาดล้างนะครับแต่ว่าถ้ากวาดล้างใน ตรงนี้นะครับมันก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะเพราะว่าเราต้องกวาดล้างใน pot ตรงนี้นะครับทุกคนนะนี่เลย ก็คือ pot นะมันสามารถกวาดล้างได้ถึงห้าสิบครั้งนะครับทุกคนนะอืมเมื่อกี้ใครเนี่ยหัว ฟ้าฟ้าเนี่ยเมียซาโตชิหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่พูดไปนั่น อ่ะกด auto คูณสามไม่ข้ามท่าไม้ตายเอ้ามิวมาทุกคน โอ้โหมิวจัดเต็มเลยทีเดียวเชียว นี่ไงเรียบร้อยครับทุกคน เร็วขนาดนี้เลยเหรออ่ะ ก็คืออ่ะ สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับสามารถกวาดล้างตรงนี้ได้นะครับกวาดล้างไปห้าสิบครั้งนะครับทุกคนนะแล้วก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเร็วขึ้นเองครับแล้วก็กดซ้ำๆที่ตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ผมว่าเออผมก็อยากลองเอา auto mouse มาดูนะผมว่านะ <laughs> แต่ว่ามันก็หมดเร็วนะทุกคนนะไอ้ค่ากวาดล้างนะเพราะว่าเราต้องใช้ energy ม่วงตรงนี้ในการเล่นเนาะครั้งละ อ่าครั้งละห้าครั้งละหกเลยนะครับทุกคนนะถ้ามันหมดนะแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับเพราะว่าแต่ละวันก็จะมีแจกเข้ามาอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาเพชรซื้อได้นะครับนี่ไงห้าสิบเพชรเองนะครับทุกคนนะแต่ว่าถ้าหมดก็กดตรงนี้ได้นะครับนี่แล้วก็กดเลื่อนมามันจะตันที่สามสิบนะครับพอเรากดใช้แล้วนะครับเราจะได้ Energy มาถึง สามพัน นะครับทุกคนนะก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องเนาะแล้วก็กดแบบนี้แหละกวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเวลเราจะขึ้นนะครับนี่ก็คือตอนนี้ถ้าใครเล่นมาถึงเวลเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับก็จะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่านะครับเพราะว่าเลเวลมันก็จะขึ้นยากหน่อยนั่นเองครับถ้าใครเล่นถึงหกสิบนี่บอกเลยไม่ใช่ดิถ้าใครเล่นถึงแปดสิบนี้โอ้โหคารวะเลยนะครับนี่ลูกพี่นี่โคตรเก่งเลยบอกเลยนะครับ <laughs> ก็คือขนาดผมนั่งเล่นเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงนะแต่ละวันนะครับก็ถึงเจ็ดสิบเองนะอืม นี่กดซื้อได้นะครับแต่ว่ามันจะจำกัดนะถ้าเพชรนะครับทุกคนนะ แต่ว่ามันก็จะมีการเติมอยู่นะครับทุกคนนะถ้าใครอยากสนับสนุนเซิร์ฟนะครับจากตรงนี้ตรงเนี้ย ตรงแพ็กเกจสุดคุ้มครับทุกคนนี่ตัวนี้จะมีโปเกมอน S บวกมานะครับทุกคนนะนะเราก็สามารถสุ่มได้นะครับพวกเล็กคอสซ่าที่ผมได้มานะจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มีตัวใหม่มาสองตัวนะครับทุกคนนะนี่เลย นี่นี่ โปเกมอนโคตรเยอะเลยแหละนะครับนี่มีโปเกมอนที่ยังไม่มาตั้งเยอะนะนี่ไง มิว อ่ามิว ทู เอ็กซ์ นะครับทุกคนนะส่วนมิว Y นี่ออกมาแล้วนะนี่โอ้โหดูดิโคตรเฟี้ยวนะครับตอนนี้ผมกลายเป็นลุงแล้วนะครับนี่มิว Y เนี่ย แล้วก็มีตัวตำนานโคตรเยอะนะครับเนี่ยในเซิร์ฟนี้โปเกมอนตำนานเอามาเกือบทุกตัวเลยนะครับทุกคนนะอืมไม่รู้ว่าทุกตัวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันเยอะจัด <laughs> นี่โปเกมอนครับร่างเมกาก็มีนะครับอืม นี่ไอตัวโกงนี่ก็มานะครับนี่เลคอซ่าของผมนะครับทุกคนนะเลเลจิกัสครับทุกคนนะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายโอ้โหเยอะบอกเลยโปเกมอนนะเป็นร้อยกว่าตัวนะบอกเลยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโปเกมอน Black and White วะเนี่ยใช่ไหม ว้าวเฟี้ยวว่ะ นี่โอ้โหโปเกมอนเยอะจัดนะครับเปิดโปเกมอนโชว์หน่อยกันนะ แต่ว่าโปเกมอนพวกนี้มันจะมีเอฟเฟกต์นะมันจะมีถึงสามแบบนะครับอันนี้ก็คือเรายังไม่ได้ตัวมันมานะมันก็เลยไม่โชว์ท่าต่างๆให้เราดูนะครับทุกคนนะเฮ้ยโปเกมอนอะไรวะเนี่ยโอ้โห โคตรเยอะนะทุกคนถ้ามันเป็นสีก็คือเรามีแล้วเนาะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง อ๋อตัวนี้นะครับกาเดเวียเนี่ยโอ้โหถ้าเราเล่นครบสามสิบวันเราจะได้ตัวละครตัวนี้มาเลยนะครับทุกคนนะโอ้โหเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะ นี่โอ้โหกังก้าทุกคนตัวนี้อะไรวะนี่ เฮ้ยทำไมมันไม่ออกมาวะ เฮ้ย มันไม่ออกมาทุกคนมันหาโปเกมอนหายากวะเนี่ยหายากไปถึงมองยากหรือเปล่า นี่บางตัวก็ มีเอ่อรูปให้ดูนะ แต่ที่จริงมันจะมีทุกตัวทุกคนนี่มีก้าลิซาดอนนะครับ โอ้โหโคตรโหดว่ะ ยังไม่หมดนะครับ อูชิงิบานิบานะมาหมดเลยนี่ตัวโหดนะครับ นี่ ลิซาดงซาดอนนะครับมาเยอะจัดเลยเว้ยเฮ้ยมันเยอะจริงเฮ้ยมันไม่หมดอีกแล้วเนี่ยโอ้โหมันเยอะจริง ไอ้ตัวนี้ก็มานะครับ นี่เราสามารถที่จะ อ่าโปเกมอนกากๆพวกนี้นะครับ สามารถทำให้มันเทพได้เหมือนกันนะ โดยการอัปเกรดไปเรื่อยๆแหละนะอืม นี่ถ้าใครอยากได้โปเกมอนตัวไหนเป็นพิเศษนะก็สามารถที่จะ ฝึกมันได้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนะจนมันโหดเลยนั่นเองครับนี่โอ้โหมีโปเกมอน <laughs> เฮ้ยมันเยอะจังเลยวะทุกคนโคตรเยอะเลยแหละนะนี่ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักอันหกพันนะครับ แต่ผมมีซ้ำตั้งหลายตัวนะผมก็ เอามาใช้แทบไม่หมดนะครับทุกคนนะ นี่โปเกมอนนะครับนี่แต่มันก็มีข้อดีนะ ตอนนี้เราเปิดเราก็จะได้จิ๊กซงจิ๊กซออะไรต่างๆมานะ แล้วก็จิ๊กซอสีทองทองนะถ้าตัวนี้เป็นสีทองนะครับ สามารถหลอมโปเกมอนตัวไหนก็ได้มาดูเฮ้ย เฮ้ยทุกคนอยู่ดีๆก็ได้ว่ะเปิดมาสามครั้งเองนะครับเนี่ยโอ้โหคุณมาช่วยอ่ะเลือกตัวนี้ละกันผมยังไม่มี เฮ้ยผมมีแล้วนี่ เฮ้ยจะไม่มีนี่ใช่ไหมโอ้ยโอ้โหทุกคน ได้มาเฉยเลยว่ะดาร์กดาร์กไลท์เหรอ <laughs> ได้ตัวดาร์กไลท์มาเฉยเลยทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมั่วไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว อยู่ดีก็โชคดีนะครับทุกคนนะอันนี้เปิดได้ เท่าไหร่เนี่ย สิบครั้งป่ะ นี่ไงเฮ้ยนี่ไงครับป่ะเมื่อกี้มีจิ๊กซอว์ด้วยนะครับเมื่อกี้โปเกมอนของผมเนี่ยดูหน่อยแล้วกันนะนี่ มิววายของผมทุกคนเนี่ยคลิปนี้มาเล่นหรือมาอวดวะเนี่ยนี่ตอนนี้เอ่อลุ้งหมดแล้วนะครับทุกคนนะแต่ก็ตันอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะ ผมต้องเล่นเอ่อให้ผ่านก่อนนะครับทุกคนนะเนี่ย วิธีทำให้มันเต็มก็คือกดล็อกตรงนี้นะครับทุกคนนะอ่ะนี่ลองดูนะอย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะผมเอาออกหนึ่งสองอันแล้วกันนะเอาตัวนี้ออกแล้วก็ตัวนี้ออก นี่เผื่อใครยังไม่เคยดูคลิปเมื่อกี้เนาะกดหลอมตรงนี้นะครับทุกคนไอ้ตัวนี้มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับมันจะสูงสุดอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะครับก็คือ perfect นะ แต่ว่าถ้ามันได้สามสิบก็พอแล้วล่ะนะเหมือนเมื่อกี้ทำไมผมไม่พอวะผมกด ลืมไป อ่ะเอาสักสามสิบแล้วกันนะ มันจะใช้ไอ้แคปซูลกระชับปองนี้แค่หนึ่งเท่านั้นนะครับทุกคนนะโคตรน้อยเลยแหละแล้วก็สามารถที่จะกดได้เรื่อยๆนะ ไอ้นี่มันก็แจกมาตามเราเล่นด่านนั่นแหละนะอืม นี่กดซูมไปเรื่อยแล้วทุกคนไม่ต้องเสียดาย เพชรเราเยอะอยู่แล้วนี่อ่ะ แต่ประเด็นก็คือผมจะหลงกดตลอดเลยว่ะทุกคนตอนไม่ได้สามสิบแล้วอยู่ดีก็กดเฮ้ยนี่ไง perfect สามเอ็ดทุกคนนี่กดเอาเลยตรงนี้ก็เหลือแค่สามสิบก็สามสิบเอ็ดแค่นั้นนะผมจะเอานะอ่ะ นี่ต้องเอาเมาส์ออกด้วยบางทีอาจจะ เบอร์ ยี่สิบเก้าไม่เอาไว้จะเอาสามสิบ <laughs> นี่เอาให้มันสุดนะครับทุกคนนะโปเกมอนของเรามันก็จะเก่งทุกทางนี่ครับพูดง่ายๆเนาะ ยังไงเล่ายังไงเล่าอ่ะ มันจะได้หรือเปล่าทุกคนในคลิปนี้เนี่ย ได้เถิด นี่สังเกตดูนะครับทุกคนไอ้ค่า ซี พี มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะสังเกตดูนะมันมันเกี่ยวนะครับทุกคนนะค่า ซี พี นี่ก็จะไปรวมกับโปเกมอนของเรานั่นแหละนะครับยี่สิบเก้าทุกคนโถ ขอสักสามสิบไม่ได้เยอะเห็นป่ะมันก็ยากอยู่นะ ที่มันได้ perfect นี่มันก็อาจจะฟลุกจริงๆนะครับทุกคนนะ อ่ะยี่สิบเก้าแล้วกันนะ <laughs> บางทีอาจจะได้น้อย อันนี้ค่าทะลวงนะครับสมมติว่าค่าทะลวงหมดนะครับเราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้แล้วก็กดกวาดล้างเลยจากตรงนี้นะครับเกมมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเอ่อมันมีทางลัดให้เราเนาะนี่ไงเราก็กดไปนะ นี่กดไปเรื่อยทุกคนเอาเยอะๆเลยไม่ต้องเสียดาย นี่ค่ากวาดล้างนะครับกวาดล้างก็คือการไปเล่นนั่นแหละนะแต่ว่าจะเป็นเหมือนการ skip นี่ไงเต็มแล้วแล้วก็ทะลวงทันที ปึ๊บก็ให้นี่มิว วายของผมนะครับก็จะเพิ่มขึ้นค่า ซี พี เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยประมาณสัก สามพัน มั้งเนี่ย สี่พัน มั้งทุกคนนี่ไง จาก สองแสนเจ็ดหมื่น กลายเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เนาะนี่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราจะเพิ่มอีกก็ทำเหมือนเมื่อกี้แหละทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะอืมแต่ก็จะใช้ค่าตรงนี้ด้วยนะอืมในการกวาดล้างเนี่ยครับส่วนอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าผมทำเต็มแล้วว่ะทุกคนนี่ไง นี่ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นเลเวลนะมันจะปลดล็อกตามที่เราเล่นนะผมว่านะอืม แต้ม skill คงเหลือแปดสิบเจ็ดนะครับแต่ว่ายังเพิ่มไม่ได้เพราะว่าเลเวลโปเกมอนยังไม่สูงพอนะครับส่วนเหรียญตรงนี้ก็ได้จากการเขาเรียกว่านะ ได้จากการท่องโลกนะมันจะมีท่องโลกอยู่นะครับทุกคนนะส่วนนี้ก็เต็มแล้วนี่ไง อันนี้ชิป ยังอันนี้ชิปแสดงว่าต้องเวลแปดสิบก่อนถึงจะปลดล็อกให้นะครับนี่ ส่วนไอ้เพิ่ม ไอ้นี่หายากทุกคนนี่นี่ไอ้เครื่องจี้ตรงนี้หายากจัดเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมเพิ่มนี้ไปสักเวลหนึ่งแล้วกันนะ นี่เพิ่มมาเพิ่มเอาหน่อยเออโอเคเป็น สี่สิบหกแล้วตอนนี้โอ้โหทะลวงเข้าไปให้อ่ะ ผมไม่เล่นมาหนึ่งวันนี่เป็นยังไงบ้างเนี่ยก็จะมี โปเกมอนตามนี้เนาะนี่ที่ได้มานะครับนี่ แล้วโปเกมอนแต่ละตัวนะครับนี่อย่างเช่น อ่าตัวนี้แล้วกันนี่มันจะมีท่าทางนะกดกดหนึ่งครั้งกดสองครั้งนี่เห็นปะ นี่แล้วก็กดสามครั้งมันจะมีสามแบบนะครับในแต่ละตัวนะ ท่าทางเต้นนี่ไงท่าทางเต้น ต่อไปท่าทางปล่อยพลังนี่แล้วก็อะไรอีกอันนึงนี่เป็นพลังอะไรสักอย่างนะครับสามารถเลือกได้เนาะ หรือว่าจะเป็นมิววายนะครับนี่ยืนเท่ๆเฉยๆนะครับแล้วก็กดนี่เหมือนจะบินครับทุกคน แล้วก็กดอีกทีนึงใช้พลังนี่ไง ส่วนรูนนี่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับทุกคนนะเหมือน อาร์ วี หรือเปล่าวะเนี่ยกดฝังทันทีนี่ไงมันก็จะสุ่มตัวที่เด็ดที่สุดมานะครับแต่ไอ้รูนพวกนี้ครับมันก็สามารถที่จะอัพพลังได้ด้วยนะครับทุกคนนะก็คือเอาอ่าอัพพลังทันทีแบบนี้เนาะนี่แต่ว่าผมสังเกตเนาะมันต้องใช้เพชรม่วงตรงนี้ครับทุกคนนะก็อาจจะต้องไปเล่นอีกนะครับทุกคนนะโอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้ <laughs> เล่นกันแบบยาวๆนะครับส่วนตรงนี้ อันนี้จะรับฟรีได้ตลอดนะครับนี่มีเงินมาแจกตลอดนะครับนี่กดเรื่อยๆสิบนาทีแจกทีนึงมั้งเนี่ยสิบห้านาทีป่ะอันนี้แพ็คสุดคุ้มนะครับเหมือนมีอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ยอ๋อนี่ไงแพ็คสุดคุ้มนี่บางอันก็รับฟรีนะนี่ไงนี่รับฟรีได้เลยครับทุกคนนะไม่ต้องเติมก็ได้นะครับนี่แต่ก็เติมหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวแอดมินไม่มีกำลังใจทำเซิร์ฟนะครับทุกคนนะ <laughs> แต่ว่าถ้าใครเป็นเทพทูนะครับทุกคนนะบอกเลยว่าของซื้อมีแต่ตัวเด็ดๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้เลยนี่จิ๊กซอว์ไปผสมโปเกมอนตัวไหนก็ได้นะครับโคตรโหดนะครับนี่อันนี้ก็คือโหดกว่าก็คือสามารถหลอมโปเกมอน S บวกได้ทันทีครับทุกคนนะนี่ไม่ธรรมดาครับอันนี้ก็เป็นอ่าตัวละครเนาะนี่อย่างเช่นตัวนี้ครับที่ผมเลือกมาเนาะอืมมีอะไรอีกบ้างเนี่ยโอ้โหเยอะจัดเลยว่ะทุกคนรับ quest กันหน่อยแล้วกันนะนี่ไงโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันเยอะจริงนะครับถ้าใครจะเล่นเนี่ยบอกเลยว่าเอ่อถ้าใครชอบแนว อาร์ พี จี แล้วก็อัพเวลนะครับเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับการผจญภัยก็มีแบบ dungeon ครับทุกคนเนี่ยสู้ไปเรื่อยอะไรเงี้ยเหนื่อยไม่พักนี่ dungeon แบบกวาดล้างนะครับแล้วก็ได้จิ๊กซอว์โปเกมอนมาด้วย <laughs> ได้อาหารมาด้วยนะได้ของโคตรเยอะเลยนะผมบอกเลยอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะดูแทบไม่ทันเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะลองไปสู้กันหน่อยแล้วกันนะไม่แน่ใจว่าชนะหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เหมือนมันเอาโปเกมอนธรรมดาไปสู้ว่ะกดข้ามชนะไหมชนะเฉยเลย <laughs> นี่เดวิลมาครับเฮ้ยเหมือนไม่ได้อะไรเลยว่ะทุกคนแต่จะได้แค่ของ drop เนาะอันนี้เส้นทางผจญภัยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านร้อยสิบแล้วนะครับนี่ข้ามรูปแบบเออแต่มันใช้โปเกมอนธรรมดาสู้เฮ้ยอืมไม่ใช่นี่โปเกมอนโหดนะนี่อ้าวผ่านเลยเหรออุ้ยทำไมโหดจังเลยวะเนี่ยนี่เราก็จะได้ของตามนี้นี่ไงทุกคนใช่ป่ะไอเหรียญตรงนี้มาเอาจากตรงนี้นะครับนี่ได้ทีละสามสิบเลยนะถือว่าเยอะอยู่นะนี่เริ่มสู้แล้วก็ข้อดีของไอ้แมปผจญภัยนี่นะมันจะเน็กด่านให้เราเลยนะเราไม่ต้องออกไปหน้าเมนูนะกดเน็กมันก็จะไปด่านต่อไปเลยครับทุกคนนี่ไงผ่านแล้วเหรอพี่ทำไมเร็วจังวะ <laughs> อ่าผ่านแล้วเว้ย <laughs> ก็คือผมก็แค่อ่ากดตรงนี้นะนี่ไงคูณสามกับ auto นะครับมันก็จะตีให้เราแบบเร็วๆเลยนี่ถ้าใครชอบความไวครับทุกคนนะความไวเป็นของปีศาจขออีกสักด่านแล้วกันนะ <laughs> ก็เหมือนเกมคลิกแหละครับทุกคนนะ เกมคลิกเฉยๆบางทีก็มันนะ นี่ แต่ตอนนี้เราเลี้ยงโปเกมอนของเราให้โหดขึ้นเรื่อยๆนี่เองครับ ส่วนเหรียญนี่ไง เปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง เหรียญนี่ก็อ่าตรงไหนวะ อ่า ตรงนี้นี่ไงนี่ไง เพิ่มเหรียญได้เลยนี่ไง เพิ่มเหรียญได้เลย แล้วก็กดบันทึก เพิ่มเหรียญอ่ะ หมดแล้วป่ะ ได้สามทีเลยนะ เหรียญจะมีสองแบบนะครับ เหรียญแบบเหลืองนี่ก็มี เหรียญแบบทองเนี่ย อืม มาอัปเกรดได้ นี่ว่าจะอัปเกรดค่าพลังต่างๆนะครับ ค่า ซี พี ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้อันดับเท่าไหร่ในเซิร์ฟแล้วเนี่ย อันดับหกวะทุกคนนี่ อันดับหก JOETHz นะครับ อยู่ตรงนี้เลย อืม ส่วนพี่คนนี้ทำไมเท่จังเลยวะเนี่ย อ๋อ อันดับหนึ่งวะทุกคน อันดับหนึ่งยังเป็นคนนี้อยู่ว่ะ อุ้ยพลัง สองล้านสามเลยเหรอเนี่ย โอ้โห จะบ้าตายโหดจัดจังเลยวะเนี่ย ดูรายละเอียดสิ โปเกมอนที่เขามีนะครับ นี่ตัวนี้อะไรวะเนี่ย เดียโบเหรอ ไม่ไม่ใช่ อ่านตรงนี้ว่าลีดเดอร์เดียโบ ชื่ออะไรไม่รู้แหละทุกคน แต่โหดจัดเลยว่ะ นี่ไง โอ้โห เขาอันนี้ perfect ทุกอย่างเลยเหรอทุกคนดูดิ โอ้โห พี่คน เอ่อ นั่งกดนะเนี่ย ว่างจัง อันนี้ก็ perfect หมดเลยว่ะ โอ้โห สามสิบไม่ได้ ไม่พอใจ ส่วนเครื่องรางนะครับ หน้ากากแห่งความทรงจำนะครับ นี่ ไอตัวนี้ผมมีนะ ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย ลืมแล้วขอโทษด้วย <laughs> เฮ้ย มิวตัวนี้เท่ว่ะ original โอ้ทำไมเป็นตัวนี้วะเนี่ย โอ้โห เฟี้ยวจัด นี่ แต่ว่าก็ perfect หมดเลยนะ แอบส่อง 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 อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ นี่ เคนเลมอะไรสักอย่าง ลืมแล้วว่ะ นี่ โอ้ ตัวนี้ก็เท่ว่ะ เต็มเลยว่ะ นี่ อันนี้มิววายกลายเป็นมิววายบวกสองไปแล้วครับทุกคนตอนนี้นะ ก็คือโปเกมอนน่ะ มันสามารถวิวัฒนาการได้อีกนะครับทุกคนนะ แต่ว่าเราต้องอัปเกรดเวลไปอีกนะครับทุกคนนะ อืม ก็คือตอนนี้ผมเขาเวลเท่าไหร่ เขาเวลเจ็ดสิบแปดใช่ไหม แสดงว่าประมาณสักเจ็ดสิบแปดมั้งนะ ก็สามารถที่จะอัพโปเกมอนเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ นี่ก็คือมันเป็นร่างนี้ใช่ไหม มันสามารถเพิ่มไปได้อีกนะครับทุกคนนะ นี่ไงพัฒนาร่างปะ อะไรสักอย่างนี่แหละเกิดใหม่ไม่ใช่ สืบทอด เขาจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละผมลืมแล้ว ก็คือสามารถวิวัฒนาการโปเกมอนไปได้อีกครับทุกคนนะ ชิปนี่มั้งผมว่านะเป็นไปได้นะ เอ่อ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะ มันเยอะจริงๆเกมนี้บอกเลยว่านั่งเล่นทั้งวันก็ไม่หมดเลยทีเดียวเชียวนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ฝากเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนก็แอดมาได้นะครับ เดี๋ยวผมกดรับให้กับผู้คนนะครับ โอเคครับ ก็ถ้ามีเกมอะไรน่าหนุกเดี๋ยวเอามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม